บริษัท CGA Alutech มุ่งสร้างความสำเร็จให้แก่ภาคอุตสาหกรรมก่อสร้างและสังคม ผ่านผลิตภัณฑ์ที่สนับสนุนศักยภาพในการทำงานให้กับระบบการก่อสร้างอาคารต่างๆ ให้เกิดประสิทธิภาพสูงสุด และตอบสนองได้ทุกมิติ ตามความต้องการของลูกค้า บริษัท CGA Alutech คือผู้ผลิตและจัดจำหน่ายประตูหน้าต่างอลูมิเนียมสำเร็จรูป มีความเข้าใจอย่างลึกซึ้งต่อความต้องการของลูกค้า คุณภาพ งบประมาณ รวมถึงการใช้งานในเขตร้อนชื้น ด้วยความเชี่ยวชาญด้านงานอลูมิเนียมที่สั่งสมมากกว่า 40 ปี ถ่ายทอดความรู้จากรุ่นสู่รุ่น ส่งผลให้เราสามารถรังสรรค์ผลิตภัณฑ์ภายใต้ตราสินค้า CGA Alutech ได้อย่างไร้ขีดจำกัด เรามุ่งเน้นที่จะพัฒนาและต่อยอดความสำเร็จของผลิตภัณฑ์อย่างต่อเนื่อง ด้วยความร่วมมือของทีมออกแบบและวิศวกร ซึ่งมีความเชี่ยวชาญในการออกแบบรูปแบบผลิตภัณฑ์ใหม่ๆ บนพื้นฐานของการอนุรักษ์สิ่งแวดล้อม ช่วยประหยัดพลังงาน ลดมลภาวะทางเสียง ทางอากาศ รวมถึงลดขยะของเสียในทุกขั้นตอนการผลิต เพื่อรักษามาตรฐานการผลิตในระดับสากล โดยผลิตภัณฑ์หลักของเราประกอบไปด้วย ประตูบานเลื่อน ประตูบานสวิง บานเลื่อนซ้อนผนัง หน้าต่างบานเลื่อน บานกระทุ้ง และบานช่องแสงคุณภาพสูง มีคุณสมบัติในเรื่องความแข็งแรง คงทน ลดความร้อน กันฝุ่น กันเสียง และราคาประหยัด พร้อมกับติดตั้งอุปกรณ์ที่ได้มาตรฐาน และมีความทันสมัยหลากหลายรูปแบบและขนาด ทั้งนี้ยังผลิตตามความต้องการของลูกค้าได้ทั้งขนาดเล็กและขนาดใหญ่ได้อย่างมีประสิทธิภาพ ด้วยทีมวิศวกรและทีมช่างผู้เชี่ยวชาญที่พร้อมจะดูแลให้คำปรึกษาเรื่องรูปแบบ และให้คำปรึกษาการติดตั้งบริการหลังการขายอย่างเป็นระบบ โดยมุ่งเน้นสร้างความพึงพอใจสูงสุดให้แก่ลูกค้า เพราะความยั่งยืนและการสร้างศักยภาพที่ดียิ่งกว่าให้แก่ลูกค้า คือหัวใจสำคัญที่ทำให้ CGA Alutech มุ่งพัฒนาและส่งมอบผลิตภัณฑ์ ตลอดจนการบริการที่ครบวงจรให้แก่ลูกค้าของเราเสมอมา CGA Alutech พร้อมแล้วที่จะร่วมเป็นส่วนหนึ่ง ส่วนสำคัญของท่านต่อไป